ที่ผู้กำกับเขาได้พูดไปแล้วนะ
อืม
ส่วนนักแสดงเนี่ย ก็คอยทำตามที่ผู้กำกับเขาสั่ง
อืม
ถามว่ารู้ไหมว่าก็คือเราผมเป็นนักแสดง
อืม
ก็คือมีหน้าที่ที่จะทำหน้าที่แสดงให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ย ก็มีเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่แล้วแต่ว่าพอเข้ามาอยู่ในจุดเนี้ยที่ว่าแสดงหนังเนี่ย ก็มีคนเขาก็ต้องขอบคุณนะต้องขอบคุณว่าคือให้กำลังใจแล้วก็ พูดว่าป๋านี่เล่นได้ดีมาก
อืม
ชีวิตจริงป๋าเล่นแบบนี้เลยไหม ก็คือ จริงๆแล้วมันก็ออกมาโดยที่ไม่ได้คาดหวังอะไรมากเลยนะคือถ้าจะเปรียบเทียบกับคนอื่นแล้วเนี่ย
ชาติ
บทของผู้ใหญ่บ้านเนี่ย จะง่ายก็แล้วคือมันจะผ่านง่ายกว่าทุกคน คือมันไม่รู้ว่ามัน ด้วย อะไรบางสิ่งบางอย่างเขาบอก character อะไร
อืม
คือจะแม้แต่บทเองเนี่ย ป๋านี่ยังคือเขาเอาบทให้เนี่ยป๋ารู้แล้วล่ะว่า1 2 3เนี่ยป๋าวางบทได้เลย
อ่า
วางบทแล้วก็สามารถแสดงแบบสดๆได้เลยคือไม่ต้องไปพะวงว่าจะต้องไปอ่านตามตัวหนังสืออะไรอันนี้ป๋าไม่ค่อยได้ถือ
ก็คือเล่นเป็นตัวเองนั่นแหละเพราะว่าชีวิตจริงป๋าก็เป็นผู้ใหญ่บ้าน
ใช่ใช่ ใช่ก็เรื่องบทนี้ไม่ได้ห่วงนะครับเรื่องบทนี้ไม่ได้ห่วงคือส่วนใหญ่จะง่ายมาก
อ่า
เพราะว่ารู้แล้วแหละว่าเขาจะให้ทำอะไรก็สามารถ
คือป๋าแทบไม่ต้องได้อ่านไม่ต้องท่องเลย
ใช่ครับผมดูแป๊บเดียว
โอ้โ
อ่าน
อืม
ห
แค่รอบเดียวเลย ใช่
ป๋ามีบทไหนที่ป๋าอยากเล่นไหมครับ
ถามว่ามีไหมก็คือด้วยความ
อยากลองทำอะไรอย่างนี้
ด้วยพูดถึงว่าความรู้ด้านศิลปินด้านการแสดงก็ยังน้อยอยู่
อืม
ก็ไม่คิดว่าอยากจะไปอย่างนั้นอย่างนี้ก็คือตอนนี้ไม่ได้คิดนะก็รอว่าอยู่กับไทบ้านเขาก็บอกว่าป๋าต้องอยู่กับไทบ้านไปอีกนาน
อ่า
อืม
อีกหลายเรื่อง
อ่า
คือเขาบอกว่ายังไงป๋าก็ต้องอยู่กับเขา ขาดป๋าไม่ได้เขาบอก
เอออย่างญี่ปุ่นนะคะป๋าเป็นการไปต่างประเทศครั้งแรกของป๋าเลยไหมคะ
เออ
เป็นการไปต่างประเทศครั้งแรก
อ่า
ป๋าเจอเรื่องอะไรบ้างเล่าให้ฟังหน่อยสนุกสนุก
ที่บอกว่าขึ้นเครื่องบินครั้งแรกด้วยใช่ไหมคะ
ขึ้นเครื่องบินตอนแรก เขาบอกรัดเข็มขัด
เออ
ป๋าเอ๊ะมันรัดยังไงวะ
อ่าอ่า
ป๋ามีเอาเข็มขัดขึ้นมาไหม
รัดไม่ได้คือจะถามใครก็มาถาม
ป๋า ใส่เข็มขัดมาไหมวันนั้น
ก็ไม่ได้ใส่มาครับ
เออ
คือตอนแรกใช้ไม่เป็นเนาะก็เลยเอาตอนแรกว่าจะ
เออ
เอามา
ไม่ใส่ก็เลยว่าจะเอาเสื้อปกประมาณคุมๆไว้
เออเออ
คือให้เขารู้ว่ากูนี่ใส่แล้วล่ะขออนุญาตนะคือใส่แล้วล่ะก็เลยแต่พอดีว่าไอ้เครื่องบินมันพูดมันบอกว่าใครที่ยังไม่ได้รัดเข็มขัดมันก็เตือนไป
อ่
เตือนใช่ไหม
ก็เลยไปสะกิดไอ้เด็กที่ไปดูแลน่ะเฮ้ยให้ป๋ายังไม่ใส่ให้ใส่ให้ป๋าหน่อยดิ
า
<laughs> มันก็เป็นเรื่องที่ตื่นเต้นเพราะว่าอย่างป๋านี่ก็ไม่ค่อยได้ไปไหนก็อยู่กับบ้านอยู่ครับแล้วทีนี้ไปขึ้นลิฟต์
เออ
ไปเข้าห้องน้ำไอความทันสมัยของ
ลิฟต์
เขาอ่ะ มันเป็นหลายอย่างเข้าไปห้องน้ำเอ๊ะมันกดยังไงวะเฮ้ย ถ่ายรูปส่งให้เพื่อนดู ไอ้มึงบอกกูหน่อยดิ
ขอความช่วยเหลือคนที่ไทยเลยเหรอ
ป๋าติดลิฟต์กี่นาทีกี่ชั่วโมงได้
ไหนนะ
ติดลิฟต์ใช่ไหม
คืออย่างนี้ลิฟต์ไม่ได้ติดลิฟต์นะคือมันมี1 ถึง 10ฝั่งนี้มันมี1 ถึง 10ชั้นใช่ไหมอีกฝั่งนี้มัน มีเริ่มจาก10ไปถึง20ขึ้นจาก1ไปถึงขึ้น1ไปถึง10ลงมาแล้วเอา ชั้น1มันอยู่ไหนมันก็ถึงแค่10อยู่ดีอ่ะแต่จริงๆแล้วมันอยู่คนละฝั่งไง
ก็เรียกว่าไทบ้านทำให้ป๋าได้เจอกับประสบการณ์แปลกใหม่ใช่ไหม
เออ
ใช่ใช่ใช่เจอแบบ
คะ
ถามว่าไทบ้านนี่สามารถพลิกชีวิต
เออ
ได้มากคือประสบการณ์เยอะ
อืม
สิ่งที่เดี๋ยวนี้มัน ทำให้ชีวิตของผู้ใหญ่บ้านนี่เปลี่ยนไปมาก เหมือนอย่างที่คนไม่รู้จักเยอะตอนนี้ ไปไหนคนก็รู้จักป๋าขอถ่ายรูปหน่อยโน่นนั่นนี่คือทุกที่ในพื้นที่ที่ไป
เออ
นะครับมันจะเปลี่ยนมากเลย เพราะว่ามีแต่คนรู้จัก
อ่า
มีคนขอถ่ายรูป ไปไหนมีคนขอถ่ายรูปโอ้ป๋ามายังไงโอ้ชอบป๋าอย่างนั้นอย่างนี้
อ่า
มันทำให้ซึ่งความรู้สึกว่าเป็นคนอีสานเป็นคนบ้านคนอีสานบ้านนอกมาเนาะ ก็รู้สึกว่า ดีใจถ้าไม่มีไทบ้านถ้าไม่ได้เป็นนักแสดง เราก็จะอยู่กับท้องไร่ท้องนา
แล้วอย่างนี้ผู้ใหญ่บ้านก็คือยังเป็นอยู่ใช่ไหมให้ป๋า
ตอนนี้ ยังเป็นอยู่ <laughs> ยังเป็นอยู่อันนี้ว่าจะกลับแล้วมา5 วัน
เออ
ว่าเขาถามว่าเขาเมื่อคืนนี้โทรมา2-3 สายแล้วผู้ช่วยว่า ผู้ใหญ่บ้านเมื่อไหร่จะกลับ
ถามว่าอีสานหน่อยพูดถึง
เออเออ
อ๋อ
ลูกบ้านหน่อยว่ามาออกงานนี้วันเนี้ย
เออ
ว่าวหน่อยว่าวหน่อย
เป็นจังไหนเป็นจังไหนมาเที่ยวกรุงเทพ
มากรุงเทพผู้ใหญ่บ้านมากรุงเทพ
เออ
มางานไทบ้าน จักรวาลไทบ้านที่เขาจัด อยู่ซีคอน
ซีคอนบางแค
บางแค ถือว่าเป็นงานใหญ่เป็นงานใหญ่พอสมควรล่ะ ส่วนใหญ่ก็จะบ่ได้เข้ามาร่วม แต่ว่ามาแม่นคนอีสานที่บ่อยู่แถวนี้
ป๋าแบ่งเวลาจังไหน
พ่ อเขามานี่ก็คนอีสานก็หลายอยู่รู้จัก
อืม
กันหลายอยู่
แบ่งเวลาจังไหนเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วก็เป็นนักแสดง
ถามว่าแบ่งเวลาจังใดเนาะ ก็คือจริงๆแล้วมันก็บ่ได้ถึงกับว่าต้องไปแบ่งเวลาดอกเพราะว่า ก็ฝ่ายมันเป็นเรื่องที่ดีแม้แต่พวกเจ้านายผู้บังคับบัญชาระดับสูง ผู้จังนายอำเภอจังปลัดอำเภอเนี่ย เขายังอยากมาแสดงนำเลย เขายังถามเลยว่า ป๋าเขารับบอ ไอ้พวกเขาเรียกว่าปลัดที่อยู่ของไฟ เฮ็ด ไอ้พัฒนาชุมชนแน่ปลัดฝ่ายปศุสัตว์ประมงแน่ เขาถามว่าจังไดป๋าคือได้ไปแสดงหนัง
อืม
มีเขาเอาบอ มีเขารับคนอีกบออยากไปนำอีกนะก็เลยว่า เขาก็เลยตอบว่าเขาคงไม่เอาหรอกเพราะว่าพวกเจ้าเนี่ยหน้าตาดี
เออ
เขาไทบ้านนี่เขาบ่เอาคนหน้าตาดีอยู่แล้ว
เออ
เบิ่งดาราแต่ละคนที่ล่ะจ้ารอดบักเสี่ยง จังซี่
ทำไมเราจะบอกว่าเขาหน้าตาไม่ดีหรอปา
มี คนมี
เขามีเอกลักษณ์
ไม่ใช่ ถ้าไม่ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ว่าเป็นคนที่แบบ คนบ้านเฮานี่ครับก็คือขันคนบ้านเฮานี่เอิ้นว่าคนหน้าตาบ่ดี คนไม่ได้บ่ได้หล่อบ่ได้สวยบันไดจังซี่นะ
เออ อืม
แต่คือยังฟ้านี่แห้งแล้วโลด
เออ
แต่บ่ได้หล่อบ่ได้สวยแต่ว่าเอาไปแล้วเนี่ยเขาบอกว่าป๋านี่เล่นได้ดีกว่าหมู่ เล่นได้เหมือนจริงเขาบอกว่าจังซี่เขาก็เลยว่าป๋าต้องอยู่กับไทบ้าน
เออ
อีกหลายเรื่องอยู่เขาไว้จังซี่ ก็เลยดีใจอยู่นะดีใจที่ว่ากับมีงานเฮ็ดก็ เรื่องไม่ มันไม่ได้มีข้อเขาไม่ได้ห้ามหรอก
อืม
ระเบียบข้อบังคับของกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
อืม
เขาไม่ได้ห้ามว่าไปแสดงหนังเขาห้ามตั้งแต่ไปเขาห้ามตั้งแต่ว่าอย่าไปยุ่งเกี่ยวยาเสพติดอย่า
เออ
ไปโกงไปกินเงินหลวงเขา
ไม่ได้ห้ามมาเป็นดารา
ไอ้เรื่องดารานี่เขาไม่ได้ห้ามไม่ได้มีข้อห้าม
เออ เออ
ก็ศึกษาอยู่
เออป่ามาเป็นนักแสดงนี่รวยขึ้นไหม
ถามว่ารวยขึ้นไหมกัดรวยแน่อยู่ไว้
เออ งั้นเข้าเรื่อยๆ
เข้าเรื่อยๆอยู่
<laughs>
ก็ถือว่าดีอ่ะ
เออ
ดีมากเลยนะถือว่าดีมากอยู่อาชีพนี้ถือว่าดีมากอยู่
อืม
ก็พอได้ มีอาชีพมีงานมี รายได้มาพอได้อยู่ก็ประมาณนี้แต่ว่าถามว่ารวยไหมก็อยากรวยกว่านี้อยู่
ถ้าป๋าถามในเรื่องเหมือนดูเหมือนเป็น มักสาวชีวิตจริงมันตรงกับในหนังบอลเลยเขาแซว
อันนี้คือมันเป็นคำถามที่เขาถามหลายหลายหลายมากเลยอ่ะ
character ในหนัง
ป๋า ชีวิตจริงนี่ป๋าไปมักผู้สาวหน่อยนี่บอกป๋าคือเด่นได้คือแต่ อันนี้ก็คือก็ได้บอกว่า ป๋านี่คือแสดงจนว่า เหมือนจริงอ่ะ
เออ
คือทำให้มันเหมือนจริงให้ได้อ่ะเพราะว่า มีประสบการณ์ว่าถ้าเราแสดง ถ้าแสดงไม่เหมือนจริงมันดูแล้วมันไม่เข้าอารมณ์
อืม
คือเคยเห็นบางคนที่เขาแบบ เขาเหมือนแกล้งอ่ะเหมือนแกล้งทำอ่ะแต่ว่าไปดูแล้วมันไม่เป็นธรรมชาติ
อืม
มันก็เลยเมื่อไปเบิ่งแล้วมันไม่เป็นธรรมชาติ แต่ว่าป๋าเนี่ยคือถ้าเศร้านี่ก็เศร้าให้สุดไปเลยเนี่ย
เออ
คือเศร้านี่ก็เศร้าให้เมอ แบบซุป ปล่อยอารมณ์ให้หมดปล่อยอารมณ์ให้หมดแบบถลายไปเลยไม่มีอะไรทำเหมือนกับบทตัวอะไรปล่อยหมดตัว
เออเออเออ ไม่ได้
ครับ
ตัวจริงคือมักเมียคนเดียว
ก็เมียคนเดียวนั่นแหละโอ้ย
<laughs> ประเด็นอันนั้นหนังก็คือหนังเนอกชีวิตจริง
หนัง ก็คือหนัง MV ก็คือ MV
อ่า
อันนี้เป็นคำถามที่ ไทยส่วนใหญ่เขาถามแบบนี้แหละ
อืมอืม
ทำไมป๋าแสดงได้เหมือนจริงก็เลยวันนั้นไปดูเจ้าของแสดงเนาะ เอ๊ะมันคืออีหลีวะ
สุดท้ายป๋าฝากหน่อยค่ะหนัง เรื่องใหม่ไทบ้านที่ไปเปิดร้านลาบที่ญี่ปุ่นจะได้ดูกันเมื่อไหร่อะไรยังไง
เรื่องนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณFC ป๋าคำตัน ทุกภาคส่วนนะครับที่ บ่มีFC ถ้าบ่มีแฟนๆสนับสนุนไทบ้านก็คงสิบ่อยู่บ่ได้เท่าปานนี้ ถามว่าไทบ้านเก่งปานใดคันเฮ็ดออกมาแล้ว พี่น้องบ่เบิ่งพี่น้องบ่ให้ความสนใจ นะครับเก่งปานใดก็คงสิบ่โด่งดังไปบ่ได้นะครับแล้วที่นี่ก็ในปลายปีนี้ เห็นผู้กำกับเขาบอกว่าสิมีไทบ้าน 3ซึ่งไทบ้าน3เนี่ย
อืม
เขาก็ทิ้งท้ายอยู่แล้วว่า ช่วงท้ายของสัปเหร่อ เฮียป่อง จะไปเปิดร้านลาบที่ญี่ปุ่น ก็นั่นมันก็คือถ้าลูกชายไป ก็คิดว่าบทบาทที่ พอ ป๋าคำตันเนี่ย ที่เป็นพ่อของเฮียป่องเนี่ย ยังไงพ่อก็ต้องได้ไปหาลูกอยู่ดีแต่จะได้ไปในรูปแบบไหนจะไปตกเครื่องบินหรือเปล่าจะไปขึ้นพิษหมองหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวจังไปเบิ่งกันในไทบ้าน3นะครับ
โอ้
อืม
สุดยอดมากค่ะขอบคุณค่ะป๋า
โอเคครับ
ค่ะ
แสดงว่าชื่อเรื่องไทบ้านสาม
เรื่องไทบ้าน